เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาฝากด้วยนะครับ ใบก่อนน่าจะเป็นของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ต่อไปเป็นวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ใบนี้เสือตกถังให้เด่น หนึ่ง รอง แปด มานะครับ ชุด สาม ตัวครับ สาม หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า สาม หก และ หนึ่ง แปด หก นะครับ นี่คือชุด สาม ตัวของเสือตกถังต่อไป ไปดูชุด สอง ตัวกันนะครับ ชุด สอง ตัวก็จะมี หนึ่ง แปด สาม หก หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สาม แปด หนึ่ง แปด แปด หก สาม สี่ สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด และ หก เก้า นะครับ ตัวต่อไปเป็นระวังเบิ้ลหามนะครับ ชุด สาม ตัวจะมี สาม หนึ่ง หนึ่ง และก็ เจ็ด แปด แปด นะครับ อีกชุด สอง ตัวจะเป็น หนึ่ง หนึ่ง และ แปด แปด ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ